นี่จ้ะพ่อ
อืม อืมหอมจัง
ต้มยำกุ้ง
ขอบใจจ้ะ
ดูอะไรอยู่เหรอคะพ่อ
สลิปเงินอะ
อืม
ลูกค้าคนเมื่อวานโอนค่าต้มยาพิเศษมาให้แล้วนะ
โอ้โห พ่อก็ฉลาดหาเงินกับพวกนี้นะ พวกคนรวยเนี่ยมันโง่งมงายจริง
พวกนี้มันมีแต่เงินไม่มีสมอง ชอบใช้เงินแก้ปัญหา
จริงจ้ะ
พอมันมาหาเรานะเราก็สร้างปัญหาเราก็ปั่นใส่หัวมัน แค่นี้เงินก็เข้ากระเป๋าเราแล้วคิดแล้วก็ตลกวะ
อืมไหนดูสิ ว่าได้เท่าไหร่
เดี๋ยวมาเดี๋ยวพ่อแบ่งให้
ขอดูหน่อยสิ โอ้โหย ชื่นใจจริงๆเงินของพวกคนโง่งมงายเนี่ย
<laughs> พวกนี้มันมีแต่เงิน มันไม่มีสมองหรอก ดูใหญ่คนเมื่อวานเป็นไงเชื่อแต่เรื่องผีหาซาตานอะไรน้ำเน่าน้ำเน่าเชื่อหมด
ใช่พ่อ อืม
จริงๆนะพ่อจะบอกให้ว่ามันแค่ป่วยแล้วก็ไม่ยอมไปหาหมอมันเดินเข้ามาเมื่อวานพ่อเห็นสีหน้ามันเนี่ยก็รู้แล้วเป็นไงสุดท้ายโรยลามาหาเรา
อืม อืมแม่นะก็อยากรู้จริงๆว่าถ้าเกิดว่ามันมีจริงๆอ่ะมันจะสักเท่าไหร่เชีย <laughs> เมื่อวานนะพ่อจำได้หรือเปล่าที่แบบว่าไม่ออกไม่ไป <laughs> แต่พ่อเอาทูบจิ้มแค่นั้นแหละ
โอ้ย
ออกเฉยเลย
เมื่อวานนะพ่อก็เกือบหลุดขำอ่ะคนอะไรบอกโอ๊ย
แม่
หายไปเลยพี่
แม่กั้นขำจะตายอยู่แล้วอะพ่อ
อ้าวเดี๋ยว แล้วแกลนไม่ลงมากินข้าวเหรอแม่ แกลน
จะช่วย
ค่ะพ่อแป๊บนึงนะคะหนูขอดูหนังก่อน
ชีวิตที่เฮียเลือกเองได้ ไม่ต้องทำตามความคาดหวังของใคร
แม่ เอาจริง ยังไม่หายโกรธแกนหรอ จะไปโกรธมันทำไมลูกมันยังไม่โตเงินมันก็ไม่ได้เยอะอะไรอะแม่
โถพ่อ เงินนั่นน่ะมันตั้ง20,000ใช่นะ แม่ไม่เข้าใจเลยอ่ะเอาไปรูดซื้อบัตรคอนเสิร์ตอ่ะไปดูพวกศิลปินหน้าเต้าหู้ตาสีๆอะไรเนี่ย โอ้ยสรรหามาทำแต่ละอย่าง มีเข้าท่าเลย แม่ละเบื่อ สังคมเด็กเจนซีสมัยนี้เนี่ย แต่ถ้ามันมีครั้งต่อไปล่ะ แล้วไหนจะค่าเทอมกิจอีกนะ
เอานะ เดี๋ยวเรารอลูกค้าอีกสัก 2-3 คนนะเราก็จะหาเงินค่าเทอมกิจแล้วก็แกลนได้ละเผลอๆเรายังมีเงินเหลือพอที่จะได้ไปพักผ่อนทั้งคู่เลยนะ
หรอ อุ้ยพ่อแม่ว่านะให้แกนอะเรียนจบแค่เทอมนี้ก็พอแล้ว สมองมันก็ไม่ได้ดีเหมือนกิจนะพ่อกิจอะอนาคตไกลกว่าเยอะ และอีกอย่างนะพ่อเราอะต้อง ต่อ พ่อจำไม่ได้เหรอ หนูก็บอกแล้วไงว่าแกนเป็นคนไม่ดี
กลับมาแล้วครับ
กลับมาเร็วนะวันนี้ มากินข้าวลูก
มานั่งกินข้าวกับพ่อเลยเร็วๆคุณตักข้าวให้ลูกเยอะๆเลย นี่มาเช้าวันนี้นิดพออิ่มแล้วเนี่ย เรียนเป็นไงบ้างวันนี้
อืก็โอเคนะครับพ่อสนุกดีครับ
ไข่เจียวลูก
ขอบคุณครับ
คุณ ผมลืมบอกไป อาทิตย์หน้าเนี่ยผมต้องไปทำพิธีที่บ้านลูกค้านะอาจจะต้อง ไปเป็นอาทิตย์เลยอะ
ถึงกับต้องไปถึงบ้านเลยเหรอพี่ มโนกันเก่งเหลือเกิน คราวที่แล้วก็ผีเข้าเป็นตุเป็นตะ <laughs> สมควรละที่โดนพี่หลอกเอาเงินน่ะ พวกเนี้ยคิดมาก วันๆคิดแต่เอาพลังลบใส่สมอง สมองมันก็เลยกลวงๆมีแต่ความโง่อยู่ข้างในไง
คนพวกนี้มันก็ประหลาดแล้วก็มีไม้เราเห็นทุกวันเอาง่ายๆมีไม้ให้เราหลอกทุกวันดูอย่างไอ้คนเมื่อวานดิแค่เอาใบไม้แห้งๆไปต้มผสมยาพารา10 เม็ดเป็นไง 60,000 ได้เข้ากระเป๋าง่ายๆเลย
ก็จริง เอ๊ะ แล้วที่พี่ต้องไปถึงที่เนี่ยมันเป็นเคสแบบไหนเหรอ
เห็นเขาบอกว่าลูกสาวเนี่ย มีวิญญาณลูกชายเข้าสิง
อืม
แล้วก็ วิญญาณลูกชายก็อยู่ในร่างของลูกสาว ตลอดไปเลย
แปลกเนาะจะว่ายังไงล่ะพ่อ สลับร่างเหรอ เหมือนหนังสั้นเรื่องร่างของซีฮอตที่กำลังดังอยู่ตอนเนี้ยเหรอ
เฮ้ย แม่ก็ดูเหรอ
โอ๊ยดูหนังเยอะไปหรือเปล่าพ่อ โง่เนาะพวกเนี้ย ฮะ เสียงอะไรแตกอะพ่อ
กิ จเป็นไรลูก
พ่อ ลูกเป็นไรอะ
พวกมึงว่ากูปลอมหรือ และเดี๋ยวพวกมึงจะรู้ ว่าของจริงอ่ะมันเป็นยังไง
กินอะไรลูกกินเป็นอะไรอ่ะกินเป็นอะไรลูก
กิจ กิจ กิจลูก
พ่อทำไมลูกเป็นแบบนี้ กิจลูก กิจ ตื่นสิลูก พ่อ
ผมว่าปล่อยให้ลูกนอนไปเถอะ
พ่อแม่อยากพาลูกไปหาหมออ่ะ แม่ไม่สบายใจเลยอ่ะ
ลูกไม่เป็นไรมากหรอก อย่าคิดมากเลยคุณ
พ่อ กิจตื่นแล้ว กิจ
กิจ กิจ
กิจเป็นไงบ้างลูก
คุณช่วยผมไปยกตัวลูกหน่อยค่อยๆลูก เป็นไงบ้างลูก
ปวดหัวหรือเปล่า อะไรเนี่ยจะเสียงดังทำไม มีอะไร
คุณดูลูก แต่ผมไปดูหน่อย แกงมีอะไรป่ะลูก พี่เขาเพิ่งฟื้นอ่ะ
มึงฆ่ากู มึงต้องตาย
อะไรนะ
ไอ้ฤาษีปลอม มึงฆ่ากู
มึงต้องตาย
มึงต้อง
แกต้องตายปล่อยพ่อลูกแก
อีพ่ออีสารเลวมึงทำไมมันคุณมึงยังจะบีบคอพ่ออีกเหรอ
คุณไม่เอาคุณอย่าตีลูกผมรู้ว่าคุณไม่ชอบลูกแต่คุณก็อย่าตีลูกได้ไหมอะ
แต่มันบีบคอคุณน่ะอีสารเลว
ไม่เอา
บีบคอพ่ออะ กินโอ๊ยกินโอ๊ย
คุณพาลูกหนีเร็ว เร็ว
พ่อคะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นนะคะพ่อพี่กิจเขาเป็นอะไรอะคะ
แล้วมึงอะเป็นอะไรมึงบีบคอพ่อทำไม
คุณไม่เอา จะไปว่าคุณฟังผมคุณจะไปว่าลูกทำไมลูกไม่ได้รู้เรื่องเลย กิจมันอาจจะเครียดก็ได้
เก่งมันจะเป็นอะไรกิจมันไม่เคยเป็นแบบนั้น กิจมันไม่เคยก้าวร้าวมันไม่เคยพูดแบบนั้น
พ่อคะแม่คะหนู
อะไรอีกมึงจะพูดอะไรอีก
ผีสิง
ผีอะไรมึงก็รู้ว่าผีไม่มี คุณก็รู้ว่าผีไม่มีในโลกนี้จะมาผีสิงอะไร
มันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นก็ได้ลูก
หนูเป็นน้องพี่กิตนะคะ หนูรู้ดีอะพ่อ
ฉันน่ะเป็นแม่กิจฉันน่ะรู้จักลูกฉันเหมือนกัน
แม่ฟังหนูก่อนได้ไหมอะ
หยุดเลยหยุดพูด
คุณก็หยุดคุณหยุดหยุดหยุดทั้งหมดหยุด ใจเย็นๆได้ไหม ค่อยๆคิดสิคุณ
จะคิดอะไรอีกอะก็เมื่อกี้มันก็บีบคอพ่อแล้วกิจก็เป็นอย่างเงี้ยจะให้ฉันใจเย็นได้ยังไง อีลูกคนนี้นะ
โอ้ยแม่ครับ
กิจลูก
คุณ
อะไร
คุณจะขึ้นไปไหน
ฉันจะไปหากิจปล่อยฉันโอ๊ยปล่อยเฮ้ยมึงอะปล่อยกู กิจลูกอะไรหรือเปล่ากิจลูก กิจเป็นอะไรหรือเปล่าอะ กิจ เจ็บตรงไหนหรือเปล่าลูก
ไม่ครับแม่
กิจเครียดตรงไหนหรือเปล่า เครียดเรื่องอะไรบอกแม่ได้นะลูก
ครับแม่
กิจไม่เป็นอะไรแล้วใช่ไหมลูก
ครับ
งั้นเราลงไปหาพ่อกันนะ พ่อเขาเป็นห่วงเขารออยู่
ครับ
ลูกปะ ค่อยๆเดินนะ ค่อยๆลงลูก เกาะผนังไว้ พ่อกิจหายแล้ว พ่อมาดูลูกหน่อย พ่อดูสิกิจหายแล้ว ไม่เป็นไรนะลูกหายไปนะลูกแม่
ใครบอกว่ากูหายอ่ะ มึงอย่าอยู่เลยอีแก่ช้าชั่ว
มึงทำอะไรลงไปไอ้เหี้ยมึงทำอะไร
นะโม นะโมพระบรมนะโมนะโมสัพพะสิทธาในกับพระมันทัสมาลังตาปินะโมนะโมนะโม สิทธาในกับพระมาตังนะโมนะโมสัพพะสิทธาในกับพระสัมมา
บ้านมึงแม่ง ตลกดีว่ะ
พี่กิตพี่กิตไปนะ
บ้านมึง มันน่าสมเพช มึงยอมรับเถอะ ว่ามึงอะ สีปลอม ไอ้บทสวดที่มึงสวดอยู่นะ มึงเคยเชื่อมันด้วยเหรอ มึงก็สวดมันแค่ลมปากเท่านั้นแหละไอ้เหี้ย มึงดูสิ่งที่มึงทำมาเป็นเสียงทอน ว่าลูกของมึงนะ วางไว้ของให้มึงหากินทุกวันนี้ไง มึงดู มึงดู มึงดูสิ